ทองคำ Comex เอาไงต่อดีนะ ตอนนี้ก็วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมเวลาก็ประมาณ หกโมงสี่สิบ นะ ก็ตอนเนี้ยราคาทองคำ Comex เขาอยู่แถวบริเวณ สามพันสามร้อยสามสิบห้าจุดเก้า โดยประมาณนั่นเองนะ เราก็มาดูกันต่อว่าวันพรุ่งนี้ตอนเวลาประมาณ เจ็ดโมง เขาจะสามารถยืน สามพันสามร้อยสิบสี่ ได้ไหม เพราะหากเขายืนได้ก็ยังมีโอกาส rebound ได้ แต่หากบริเวณ สามพันสามร้อยสิบสี่ เนี่ยเขายืนไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาตีกราฟ Fibo ให้ใหม่อีกทีก็แล้วกันนะ ตอนนี้ใครมีทองคำ Comex อยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะ อาจจะใช้จุดเฝ้าระวังก็คือบริเวณ สามพันสามร้อยสิบสี่ นั่นเอง หากยืนได้ก็อาจจะไปได้ อาจจะ rebound ได้ แต่หากยืนไม่ได้ก็ระวังระวังกันด้วยนะครับ วันนี้ InvestDD ก็มาอัปเดตประมาณนี้ก่อน หากดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย